อีกโฟลเดอร์หนึ่ง คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า /proc นะครับ /proc ก็จะเป็นการ บอกสถานะ kernel นะครับ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลให้กับ kernel ได้ ให้ kernel สามารถที่จะทำงาน เพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเราจะมาดูคำสั่งนะครับ มาดูคำสั่งแรกก่อนครับ ผมจะใช้คำสั่ง cat นะครับ แล้ว cat ไฟล์ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า /proc/cpuinfo นะครับเอาคำนี้นะครับ ตัวนี้ สิ่งที่เราจะได้ก็คือข้อมูลของ CPU ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันในกรณีนี้เป็น Intel แล้วก็เป็น Core i7 มีโมดูลที่เป็น Intel CPU อะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ เราสามารถที่จะแก้ไขค่าที่ทำงานอยู่ตอนนี้ได้นะครับ ในตัวอย่างเราลองมาดูนะครับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนค่าค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นค่า บอก ให้กับ kernel รู้ว่าจำนวนไฟล์ที่สามารถเปิดได้จากระบบ นะครับจำนวนไฟล์ที่เปิด 1 ไฟล์ 2 ไฟล์ 3 ไฟล์นะครับ จะเปิดได้สักกี่ไฟล์นะครับ ค่านั้นจะอยู่ที่นี่ครับ etc/proc sysfs file max นะครับ Ctrl L เคลียร์หน้าจอผมรันคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ค่าที่ได้อาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ไม่เหมือนผม ให้เราเปลี่ยนแปลงค่านี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนแปลงค่านี้คือพิมพ์คำสั่ง echo ครับ แล้วใส่ค่าใหม่ลงไป นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหมายอย่างนี้ครับ เวลาพิมพ์ไม่ต้องนะครับ บางคนพิมพ์ติดตัวเลขอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องพิมพ์ ตัวเลขอย่างนี้ติดกัน แล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่าเป็นการ redirect ค่านะครับ ไปใส่อยู่ในไฟล์นี้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงค่า ใน /proc kernel จะรับรู้แล้วก็จะนำค่านั้นไปใช้งาน ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ